โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Onmyoji นะครับผม โอเคก็น่าจะเป็นการครบรอบ สี่ ปีของตัวเกมนะ โอเค ถ้าใครเล่นมานานก็น่าจะรู้ คงรู้ข่าวมากันคร่าวๆแล้วนะจ๊ะ โอเค อันนี้ผมก็มารับอ่ายันนะ อันนี้น่าจะเป็นยันที่เขาแจกหรือเปล่า โอเค โอเคเขาแจกมาเมื่อกี้ผมไม่ได้นับนะ น่าจะสิบใบหรือเปล่า โอเคสิบใบนะ เพราะผมอ่ามีสี่สิบเก้าใบ โอเค วันนี้มาสุ่มกันเลยไหม ก็น่าจะมีการันตรงการันตี เดี๋ยวมาดูกิจกรรมกันนิดหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นอ่าชื่อตัวละครอะไรนะ โอ้โห โอ้กิจกรรมตัวใหม่ เป็นตัวอะไรผมก็ยังไม่ไปไปดูข่าวนะ ผมคิดว่า rate นี้ผมก็น่าจะยังไงก็ต้องเปิดเพราะว่าเป็น rate อ่าสี่ปี เพราะมันมีการันตีอะไรมากมายนะ โอเคเดี๋ยว กิจกรรมนั่นนู่นนี่อะไร อันนี้คืออะไร เออมันน่าจะมีอยู่สองตัวละครนะ เป็นน้องกบ เอส พี หรือเปล่า อ๋อใช่ น้องกบ เอส พี จริงๆด้วย อันนี้ก็น่าจะทำ quest นะ โอเค อันนี้เป็นห้าดาว อันนี้ อ๋อ ดูละ เป็นกิจกรรมแจกน้องกบฟรีนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ โอ้แหมสี่ปีก็แจกหนักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ธรรมดา โอเค อันนี้ครบรอบสี่ปี เขียนเลขสี่ตัวเบลอเลย หนุ่มน้อย ผมคิดว่าน่าน่าจะมาทรงมาสุ่มกันนะ ตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่เฮียฮิกังไอ้สัส <laughs> กูดูเฮียอะไรเนี่ย อะไร ไทม์ฮัสมันคืออะไรอ๋ออาชูล่า อาชูล่า อาชูล่ากับอีกระเทย <laughs> พูดเล่นนะ พูดเล่นนะ โอเค กิจกรรมมากมาย แชร์ แค่แชร์ก็รับ เอส พี แล้วนะ โอเค เดี๋ยวกิจกรรมนี้ผมค่อยมาทำแล้วกันนะ แชร์ได้รับ skin โอ้โอเค โอเค ไม่ถือว่าแย่เหรอ โอเค อืม แจกหยกแจกยันแจกอะไรทั้งหลายแหละ อืม ก็เป็นการครบรอบสี่ปีที่แจกกระหน่ำ summer sale นะ โอเค มา โอเค ผมมาสุ่มเลยดีกว่านะ อันนี้ผมก็มี อ่า ยันที่ห้าสิบเก้าไป ที่จริงก็รวมกันเป็นเจ็ดสิบไปนั่นแหละ จาก อ่า ผมมีหยกอีกพันสามนะ เอ่อ วาดอะไรดี เพื่อเป็นสิริมงคล อ่า เอาอะไรดีเอาอะไรดี อืม โอเครูปเงินแล้วกัน <laughs> เหมือนไหมไม่เหมือน <laughs> กูว่านี่อะไรเนี่ยโอ้โธ โอเคต้องมีฉาก cutscene มาแล้วต้องขึ้นรูปดาวน์โหลดแล้ว ตัวที่ผมยังไม่ได้ก็คืออที่ต้องการดีกว่า โกเซน โกเซนแล้วก็เซนมิฮีนะเซนมิฮีก็แล้วก็อาชูราอาชูราผมก็ยังไม่ได้แล้วอ่าข้ามไป เอส พี เอส พี ผมก็อยากได้ฮิกัง เอส พี นะ ก็แค่นี้แหละก็ ก็ก็ก็น่าจะหมดแล้วนะ โอเคโอ้ รอบแรก ไม่มี ไม่มีอะไรเลย โอ้ยไม่นะรอบแรกไม่ได้อะไรเลยโอเคยังเหลืออีกสี่ครั้งนะครับอีกสี่รอบอ่า อันนี้ไม่รู้จะว่าอะไรก็หมุนหมุนไปก่อน หมุนหมุนไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอส พี หรือเปล่านะ เอส พี ตัว โอ้โห R R อืม R อีกแล้ว โอ้โมโม เฮ้ยฉาก cutscene หายไปไหนเฮ้ยฉาก cutscene ยูโน มึงฉาก cutscene มึงหายไปไหน เฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะ โอ้โห คินาระ เออตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะคินาระโอเคมาก็ดีไม่ได้
Okay.
ก็ไม่ได้แย่ โอเคตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะคินาระ มันก็ตก meta ตีบอสไปนานแล้วนะอ๋อคินาระแต่จะว่าตก meta ก็ไม่เชิงมันก็มีการปรับเปลี่ยนการเล่นอยู่เรื่อยๆนะ โอเค มา <laughs> คินาระมาหนึ่งตัวแล้ว การันตีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นการันตีนะ โอเครับของแป๊บหนึ่ง อืมการันตีแล้ว น่าจะเป็นการันตีที่ยังไม่เคยมีนะ โอเคหมุนไปหนึ่งที หมุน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 ลูกค้าง อืม อุตส่าห์ผมอยากได้ฮิกังซะมากกว่านะแต่นี้มาผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะอย่างน้อยก็เป็นตัวที่ผมยังไม่มี โอเค อย่างน้อยผมก็ ก็ได้ได้เอ่อ เอส เอส อาร์ ไม่ซ้ำมาหนึ่งตัวแล้ว แต่ มาตัวที่ ไม่ต้องการ ช่างมัน โอเคเปิดต่อไป โอ้ย อาล้วนว่ะรอบนี้จะอาล้วนหรือเปล่าโอ้โห แมงมุมมานะ โอ้ โอ้ รอบนี้น่าจะเกลือซะแล้วว่ะท่านผู้ชมเอ้ย ไม่รู้จะว่าอะไรเขามีแต่วงกลมอ่ะดอกไม้ไปสักนิดหน่อยแล้วกัน โอเค เฮ้ยดอก วาดกล้วยไหม <laughs> ต้องวาดกล้วยหรือเปล่า โอ้โห อ่ามาเลยว่ะ อืมครหรือเปล่านะ อืม น้องวาน โอเค อาอามา อา น้องผี อาอีกโอ้โห กับปะ อ๋อน้องไฟตัวปั่นไฟ อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โหยับอ่ะ อะไรวะเนี่ย ปวดหัวจี๊ดๆเลย อืม เราจะวาดอะไรที่เป็นสิริมงคลดี อ่า ดาบไป วาดดาบดีกว่า โอเคระบาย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  ชอบ <laughs> นี่ดาบเหรอวะ <laughs> ไม่มีความคมเลยนะเนี่ยโอ้โห โอ้โหชิบหายแล้ว ดาบฉันดาบฉันมันจะฟันเข้าไหมเอ่ยโอเค เอส อาร์ มาหนึ่งตัว สองตัว อืม ชิบหายแล้วมามาดิมาดิ สามตัว เฮ้ย ฉาก cutscene เพื่อนต้องการฉาก cutscene <laughs> ฉาก cutscene มึงอยู่ไหนฉาก cutscene ฉาก cutscene เพื่อนเออ หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน <laughs> โอเคมีสิบสี่ใบ อืม เอาไงดีเอาไงดี โอเคสายฟ้าไหม ฮึบ รูปอะไรไม่รู้วาดวาดไปเถอะ <laughs> โอ้ โอ้ เอส อาร์ เอส อาร์ อีกแล้ว เอส อาร์ อีกแล้ว อาร์ หนึ่ง เอส อาร์ สอง โอ้น้องกบโอ้โหน้องกบมา R อีกแล้ว โอ้โห cutscene นี่ฉาก cutscene ขึ้นดาวน์โหลดดีเพื่อน โอ้ย โอ้ มีเรืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา โอเคซื้ออ่ะรอบสุดท้ายเพื่อน <sighs> กล้วยเพื่อน โอเค กล้วย กล้วย ต้องกล้วยแล้ว กล้วยช่วยข้าด้วย กล้วย โอ้ ชาคซีน ขึ้นดาวน์โหลด ขึ้นดาวน์โหลด โอ้โห อยู่ไหนอะ โอเค น้องกบ เอส อาร์ โอ้ ชาคัตซีน น้องกบอีกแล้ว ชาคัตซีนอยู่ไหน ชาคัตซีนเพื่อน โอ้โห โมโม เออ เออ โอเค ได้คินาระมามาแค่หนึ่งตัว ต้อง ต้องดีใจไหม ผมต้องต้องดีใจไหม จี เอ็ม เฮ้ย เกลือเกินไปแล้ว โอ้โห โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้ว โอ้ ไม่แล้ว ไม่แล้ว ผมไม่แล้ว โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมสี่ปีก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับสำหรับ Onmyoji นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ